วันนี้ก็ ประมาณ30ท่านนะฮะบางท่านก็ติดติดหลุดหลุดนะฮะไม่เป็นไร วิบากกรรมก็มีอยู่นะ ก็ ไอเรื่องประกาศสละนะครับไม่ต้องห่วงไม่ประกาศสละบวชเนี่ยไม่ต้องห่วงสละไปเลย มันจะมีผลในภาคทิพย์นะฮะอย่างที่บอกนะครับ คือไม่ต้องกลัวว่า พูดไปแล้วแล้วไม่ได้บวชแล้วจะผิดคำพูดอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะฮะ มันเกี่ยวอยู่กับภายในในใจในจิตในใจนะเพราะว่า ถ้าไม่ประกาศสละเนี่ยมันก็จะยึดอยู่อย่างนั้นอ่ะยึดอะไรก็ยึดอยู่อย่างนั้นอ่ะ ไม่ปล่อยไม่วางสักทีแล้วก็ เรียกว่ายึดสิ่งอนิจจังมันก็ไปกับอนิจจังอ่ะพอมันเสื่อมไปมันสลายไปก็ทุกข์กับมันอย่างเงี้ยนะพออะไรมาใหม่ให้ยึดอีกพอยึดได้แรกๆก็สุขไปกับมันอีกมันก็ สุขสุขทุกข์ๆอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่จบไม่สิ้นนาทีเนาะ นั่นแหละ คือประกาศสละประกาศถอนไปเรื่อยๆประกาศสละบวชไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวไอ้สิ่งที่มันเข้ามาจะทุกข์จะสุขเราก็จะเฉยๆไปเองอ่ะ จะเฉยไปเองดีไหมอ่ะมันก็นอกเหนือสุขนอกเหนือทุกข์อ่ะ มันก็ยิ่งกว่าอีก มันไม่ต้องไปทุกข์กับอะไรไม่ต้องไปสุขกับอะไรนะก็ธรรมดาไปอย่างเงี้ย นะ แล้วก็ ช่วงนี้นะกรรมถึงตัวทุกคนเลยกรรมเยอะพยายามขอขมากรรมทุกวันนะฮะอย่างน้อยวันละครั้งนะ ถ้าจะให้ดีก็เช้ากับก่อนนอนอะไรเงี้ย2 ครั้งก็สลับบทก็ได้ไม่ต้องบทเดิม เป็นกรณีกรรมแบบไหนก็ขอขมากรรมตรงนั้นไปคลี่คลายไปนะฮะ แล้วก็ถ้าชวนคนอื่นในบ้านขอขมากรรมด้วยก็จะยิ่งดีใหญ่เลยเพราะว่ามันจะด้วยคลี่คลายกันไปทั้งหมด นะอย่าลืมเอ่ยปากชวนจิตญาณทั้งหลายด้วยนะฮะจะได้คลี่คลายไปนะ คือช่วงนี้ นอกจากกรรมภายนอกแล้วเนี่ยไอ้กรรมภายในที่เป็นอารมณ์กรรมทั้งหลาย อนุสัยจริตทั้งหลายมันจะตีขึ้นมาด้วยทุกคนเลย จะเป็นอย่างเงี้ย นะ มันทำให้เราห่วงหวงทำให้เราบ้าบอคอแตกไปกับมันอ่ะ อันเนี้ย เนาะถ้าใครจิตถูกห่อหุ้มด้วยวิบากทางอารมณ์มากๆเนี่ยก็ อุทิศบารมีบ่อยๆเลยโสออกมาบ่อยๆโสออกโสออกโส โสโสโสว่างๆโล่งๆไปนะ ถ้าโสไม่ออกจริงก็หยาดน้ำลองทุกวิธีอ่ะลองดู หรือว่าถ้าปิดกั้นเหนียวหนืดมากๆก็อโหสิออกมาก่อนเลยอโหสิแหวกออกมาก่อนเลย นั่นแหละ ใครไปอยู่ในแวดวงที่เขาปฏิฆะขัดเคืองขัดแย้งเรานะ อโหสินำไปก่อน ในที่ทำงานเองใน ในบ้านตัวเองหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะในแวดวงพี่น้องหรือว่าหมู่ญาติทั้งหลายเนี่ย ถ้ามันเกิดการปฏิเสธปฏิฆะนะก็อโหสิไปก่อนนำไปก่อน แล้วช่วงนี้ไม่ใช่แค่อารมณ์กรรมเราอย่างเดียวนะพวก เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าภูมิต่ำภูมิ อะไรทั้งหลายเนี่ยมันแทรกหมดอะตอนเนี้ย นะ บางทีเราอยู่เฉยๆก็มีแทรกคนนู้นคนนี้มาพูดอะไรไม่ดีกับเราก็มี นั่นแหละฮะช่วงนี้นะก็จะเยอะหน่อย มันเพราะว่าตอนนี้มันเขาเรียกอะไรอะ โครงข่ายพลังงานที่ครอบคลุม ทั่วโลกเนี่ย โลกทั้งใบเนี่ยตอนนี้มันกำลังถูกปรับเปลี่ยนอยู่ รองรับยุคหน้านะมันก็คือช่วงนี้มันจะแปรปรวนหน่อย ทั้งกรรมตัวเองทั้งกรรมคนอื่นทั้งอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ คนรอบๆข้างเรานี่ก็จะเริ่มวิปโยคกันบ้างละอะไรเงี้ย บางส่วน คนที่มีบารมีรองรับอยู่เขาก็ยังพอไปได้อยู่นะแต่ว่าของเราเนี่ยต้องเคลียร์ก่อนเลยเพราะว่า พอขอขมากรรมปุ๊บเนี่ยไอ้กรรมทั้งหลายทั้งมวลที่มันรอคิวอยู่มันก็จะล้นเข้ามาละ ต้องขอขมากรรมบ่อยๆ ถ้าใครลืมละเลยในการขอขมากรรมหรือว่าอุทิศบารมีออกไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะติดขัดข้องคาเนาะ โดยส่วนตัวเองของเราเองทุกคนของทุกคนเนี่ยก็ไม่ต้องไปติดขัดอะไรเพราะว่า พอไปติดขัดไปยึดติดอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะติดหมดเลยคือมันจะปิดกั้นปิดบังหมดเลยนะไอ้ก็ทำทั้งหลายมันไม่โฟลว์ของมันเองโดยอัตโนมัตินะ มันก็ทำให้ติดพอติดแล้วเราทำไงป่ะเราก็ต้องไปจัดการมันพอจัดการมาปุ๊บมันก็เข้าอีหลอบเดิมก็คือเหมือนเมื่อก่อนน่ะเมื่อก่อนก่อนที่เราจะเจอพระสัจธรรมเนี่ย มันก็จะติดขัดมันก็ต้องบริหารจัดการไปทุกอย่างเลยมันจะเหนื่อยมากนะ แต่พอมาเจอพระสัจธรรมแล้วก็ทุกอย่างก็ปล่อยก็คลายไป คือมีกิจอะไรก็ทำไปแต่ว่าอย่าไปติดมันอย่าไปอินกับมันฮะนี่ทำไปทำไปทำด้วยความเกื้อกูลไป นะ ที่บอกให้ทำด้วยความเกื้อกูลเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าคิดว่าทำเพื่อตัวเอง เมื่อไหร่นะมันติดขัดหมดเลยมันจะ เดี๋ยวก็หงุดหงิดไอ้นั่นเดี๋ยวก็หงุดหงิดไอ้นี่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทำเพื่อสละออกสละออกสละออกเรื่อยๆเนี่ยเกื้อกูลไปเรื่อยๆเนี่ย ติดขัดอะไรปุ๊บนะเดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายให้เองอ่ะของมันเองอ่ะอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่เอานะ แต่ถ้าเราเอาทำเอาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันจะติดหมดเลย จะหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญนั่นแหละก็ติดเข้าไปแล้วนะพอติดเข้าไปแล้วจิตก็ถอยออกมา โสถอยออกมาไม่ต้องอินกับมันละช่างมันปล่อยมันอย่างเงี้ยโหสิโหสิไป นะคือทุกคนมีเผลอบ้างอยู่แล้วแหละปกตินะ เผลอพอรู้ตัวปุ๊บก็โหสิโหสิไปออกไปอย่าไปอินมัน ทุกอย่างเลยนะฮะ อินไม่ได้ในนิดเดียวก็ทุกข์แล้วอ่ะ นั่นแหละ มีใครถามอะไรไหมครับ คนที่จะถามถ้าปิดไมค์อยู่ก็เปิดไมค์นะครับถามมาได้ไม่เป็นไร มีไหม ไม่มีผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะ ก็ ในกลุ่มเนี่ยนะบางทีพอมาอยู่ในกลุ่มรวมกันเนี่ยมันจะมีกระแสวิบากกระแสเวทนาที่ไหลเวียนเข้ามานะบางคนคืออย่างเอาง่ายๆอย่างเวลาเราเปิดกลุ่มเปิดไลน์กลุ่มขึ้นมาปุ๊บเนี่ย แล้วมีแค่มีจิตที่จะโพสต์อะไรลงมาเนี่ยบางทีมันเรียกก่อให้เกิดแรงกระเพื่อมในกลุ่มนะฮะ ก็คือในกลุ่มเนี่ยถ้าอะไรที่มัน ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาพระสัจธรรมเนี่ยก็อย่าโพสต์เข้ามานะฮะ เพราะว่ามัน สมมติว่าตอนนี้เรามี115คนเนี่ยโพสต์เข้ามาเนี่ย มันไปเสียงมันไปดังเตือน115คนนะฮะ เป็นกรรมทั้งหมดนะฮะอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะฮะ ก็เราเอาไว้ใช้ปลดล็อกกรรมเป็นหลักนะแล้วก็ สอบถามข้อธรรมทั้งหลายนะฮะ เป็นหลัก จะได้คลี่คลายกันไปเพราะว่าบางทีถ้าปล่อยคลี่คลายกันเองบางทีก็จะหลงไป เรียกว่าหารู้หาเห็นอะไรที่มันไม่ค่อยตรงอ่ะเนื้อหา คือบางอย่างที่มีเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตใน Facebook อะไรก็ตามเนี่ย มันเป็นเนื้อหาที่เขาเรียกว่าคือมันยังมีความบิดเบือนอยู่ในเนื้อหาอยู่ตรงนั้นอ่ะ บางทีอ่านไปปุ๊บเราไม่รู้ตัวหรอกเรานึกว่าตรงเนื้อหาละอย่างเงี้ย พอเข้าใจผิดไปเรื่อยๆปุ๊บตอนนี้ห่างเลยออกห่างไปเลยอย่างเงี้ย นะฮะ จะอ่านใน Facebook อะไรก็ระวังหน่อย เนาะเอาง่ายๆคือฟังหลวงพ่อเป็นหลักอะ ฟังหลวงพ่อเป็นหลัก แล้วก็แต่ว่าสิ่งไหนที่เราฟังแล้วอึดอัดขัดเคืองอะไรก็ตามเนี่ยหรือว่า มันขัดต่อเรียกว่าพอฟังแล้วเราติดขัดปุ๊บเราก็ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนื้อหาสัจธรรมจริงๆก็คือว่าง ไม่ใช่ว่าจะต้องไปฟังอะไรเพื่อเอาความเข้าใจอีกส่วนคนที่ฟังเอาความเข้าใจก็ประกาศสละไอ้ตัวปัญญาบ่อยๆนะฮะเดี๋ยวมันจะเลิกหารู้หาเห็นไปเองนะฮะ เนาะ โอเคมีใครถามอะไรไหม ไม่มีเนาะ โอเคงั้นวันนี้ก็ ประมาณนี้นะฮะ เนาะก็โอเคแล้วแหละ นะทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ อ่ะโส โสโสโส